สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอาจารย์แมงมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อาจารย์แมงมุมก็จะมานำเสนอวิธีการแชร์หน้าจอของ iPad ของเราไปสู่แอปพลิเคชันทั้ง สี่ แอปพลิเคชันของเรา ดูว่าการแชร์หน้าจอ iPad เมื่อเรา login ด้วย Account เดียวกันแล้วนะครับ สามารถที่จะทำได้สะดวกหรือไม่วันนี้นะครับ เรามาติดตามกันดูครับ นะครับขั้นแรกก็ให้เราเปิดโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับผมเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมา ผมสร้าง Meeting ด่วนๆนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นหน้าของเราจากกล้องหลักของโปรแกรม Zoom หลังจากนั้นผมก็ต้องการที่จะแชร์จาก iPad ของเราเข้ามานะครับ วิธีการง่ายๆก็คือว่าเราจะ login ด้วย Account ของเราเอง ขั้นแรกเราต้องหา Meeting ไอ ดี ก่อนเพื่อว่าเราจะเอา Meeting ไอ ดี ตัวนี้ไปกรอกในแอปพลิเคชัน Zoom ที่อยู่ใน iPad ของเรานะครับเพื่อ Join Meeting วิธีการเราต้องไปที่หน้าจอตอนที่ท่านหลังจากสร้าง Meeting แล้วใน Zoom คือหน้าต่างนี้ครับแอปพลิเคชันตัวนี้ผมได้ทำการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะก็ Zoom ก็ได้ทำการพัฒนานะครับปิด ช่องโหว่ต่างๆ ทางด้านความปลอดภัยนะครับ สร้างปุ่ม Security ตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ล็อกห้องการประชุมของท่านให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น ปุ่มที่จะเป็นเรื่องของการ invite นะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็หาเลข ไอ ดี เดิมอยู่ตรง title bar ด้านบนนะครับ ได้หายไปแล้วนะครับ เขาย้ายเข้าไปอยู่ในแชทหรือว่าท่านสามารถที่จะเปิด manage participants ตรงนี้ได้ ผมกดปุ๊บจะมีหน้าต่างขวามือ ท่านกดตรง invite ด้านขวาตรงนี้ด้านล่างนะครับ ผมกดปุ๊บเราจะได้หน้าต่างใหม่เพิ่มขึ้นมา หน้าต่างนี้ท่านก็จะเห็นเลข meeting ไอ ดี ที่อยู่ตรงนี้ ก็ท่านจดไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกรอกใน แอปที่อยู่ใน iPad ของเราเพื่อ join meeting นี่คือหน้าจอ iPad ของผมนะครับ ผมก็เปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาเลยนะครับ ผมแตะที่โปรแกรม Zoom นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ join meeting นะครับ ผมก็กด join meeting นะครับ อาจจะตั้งชื่อผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นชื่อผมแล้วก็เป็น iPad นะครับ ใส่ไปนะครับ Meeting ไอ ดี นะครับ เราก็ไปดูจากที่ เลขของ Meeting ไอ ดี ที่ตรงใน invite นะครับ ผมก็กรอกเลขเข้าไป นะครับ ผมเลือก join เข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ Meeting ได้แล้วนะครับ ในหน้าจอตอนนี้เขาก็จะถามว่าเราจะใช้เสียงหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่ใช้เสียงผม cancel ไปนะครับ จาก iPad ของผมนะฮะ ถ้าตอนนี้ที่หน้าต่าง iPad ผมเป็นแบบนี้ ผมจะสวิตช์กลับไปที่หน้าจอ พี ซี ของเรานะครับ ว่าเราเข้าไปจอยแล้วหรือยังที่หน้าต่างของ Zoom บน พี ซี ก็จะเห็นว่ามีชื่อผมแล้วก็เป็นจาก iPad นะครับ ได้ login เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ที่หน้าต่าง iPad ของเรานะครับ เราก็จะลองทำการ broadcast ที่เป็นหน้าจอของบน iPad เพื่อจะแสดงผลให้กับผู้เรียนเข้ามาจอยใน Meeting ใน Zoom ของเรา ผมก็จะกลับไปที่หน้าจอ iPad ให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับที่หน้าต่าง iPad นะครับผมก็แตะที่จอของ iPad แล้วเราก็ไปเลือกแชร์คอนเทนต์นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะไปเลือกสกรีนหลังจากนั้นเราก็จะเลือก Start Broadcast ก็คือแชร์สกรีนของหน้า iPad ของเราขึ้นมา ผมก็กดคำว่า Start Broadcast เลยโอเคครับ รูปนี้ภาพนี้ก็จะเป็นภาพจาก iPad ของเราผมเลือกกด Start Broadcast ที่ iPad นะฮะเขาก็จะแชร์สกรีนใน iPad ขึ้นมานะที่หน้าจอ Windows ของเราก็สามารถที่จะควบคุมนะหน้าจอ iPad ผมเปิดแอปนะครับที่เราใช้ในการ sketch หรือว่า take note นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ปากกาเราแล้วก็นำเสนอข้อมูลได้ นี่ก็จะเป็นการแชร์หน้าจอจาก iPad เข้ามา ยกเลิกการแชร์ เราก็กดที่ขวาบนที่เป็นปุ่มสีแดงบน iPad ปุ๊บนะแล้วเขาจะถามว่า stop การแชร์ไหม แล้วก็ stop broadcast ไป ตอนนี้ก็จะกลับมาสู่ที่หน้าจอห้องสอนตามปกติ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆของการแชร์สกรีน iPad ด้วยการล็อกอินด้วย Account เดียวกันของเรานะครับ ทั้ง สอง device นะครับหนึ่งก็คือ พี ซี และอีกอันหนึ่งก็ใช้ Account เดิมของเราเนี่ยนะครับจอยเข้าไปในห้องประชุมนะครับด้วย iPad ของเรา ท่านผู้ชมครับเราค้นพบอีกวิธีหนึ่งแล้วการแชร์สกรีน iPad ของ Zoom ทำได้ง่ายนิดเดียวเพราะว่าเขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวนี้เดิมนะครับหลายสัปดาห์ก่อนผมพยายามใช้ฟีเจอร์ตัวนี้แต่ไม่สำเร็จหลังจากอัปเดตนะครับล่าสุดของวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา ตัวนี้ใช้สำเร็จแล้วคืออะไรจะอยู่ในนะครับหน้าจอของ Zoom นะฮะเมื่อท่านสร้าง Meeting แล้วไปที่แชร์ท่านกดแชร์สกรีนนะฮะท่านจะเห็นว่าด้านขวาตรงนี้จะมีคำว่า iPhone กับ iPad นะครับเราสามารถที่จะแชร์ แล้วผมก็กดแชร์สกรีนของเราก็จะบอกว่าให้เราเชื่อมต่อเครือข่ายที่เป็น network เดียวกัน Wi-Fi เดียวกันกับบ้านเรานั่นเอง ผมก็จะเลื่อนเมนูตรงนี้ลงมา แล้วก็ให้เรากด Screen Monitoring หลังจากนั้นนะครับ iPad เราก็จะ detect เจอเครือข่ายที่เป็น Zoom นะฮะหลังจากนั้นผมก็กดเลือกนะครับ Zoom ที่เป็น network ของเรานะครับ เพื่อสะท้อนหน้าจอของ iPad เข้าไป เราก็จะเห็นว่าสกรีนของ iPad นะครับ ตอนนี้แชร์มาที่ Main Window ของเราแล้วที่ Zoom นะครับ ก็ภาพก็จะชัดเจน ผมก็กดแอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ใน iPad ของเราได้ ถ้าผมจะลองสเก็ตภาพดูนะครับ เราก็สามารถที่จะ ถ้าผมจะยกเลิกการแชร์สกรีน ถ้าเราต้องการจะยกเลิกการสะท้อนหน้าจอ ก็ดึงเลื่อนเมนูลงมาอีกครั้งหนึ่ง กดไปที่ Screen Monitoring เหมือนเดิม แล้วเราก็ให้กดเลือก Stop Monitoring ตรงนี้ ผมก็ กดเลือก ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าการแชร์นะครับสกรีนของ iPad นะครับใน Zoom เนี่ยค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ เพราะว่า Zoom เขามีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันตรงนี้มาให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับลองไปอัปเดตแอปพลิเคชัน Zoom นะครับเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ในการแชร์ iPad นะแล้วก็ iPhone ได้อย่างสะดวกครับ ลองดูครับ ส่วน WebEx นะครับผมก็ login เข้ามา หลังจากนั้นผมจะสร้าง Meeting ผมก็ Start Meeting เลยนะแล้วก็ทำการนะครับเข้าสู่ Meeting กด Start Meeting นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขานะครับ ซึ่งเป็น host นะครับผมก็จะเปิด iPad ของเรานะครับ เพื่อ login เข้าไปด้วย Account เดียวกัน ที่ iPad ของเราผมกดที่แอปของ WebEx นะครับปุ๊บแล้วผมก็ Start Meeting เข้าไปจะเห็นว่าง่ายมากนะครับ เรากด Start Meeting เข้าไปปุ๊บเขาจะ Connect ด้วย Account เดียวของเรา นะครับที่หน้าจอ พี ซี ของเรานะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่านะครับเราก็จะมีผมอีกคนนึงนะครับล็อกอินเข้ามานะครับจากตัว iPad ของเรานะครับก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆมือถือตรงนี้คนที่ล็อกอินเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการนะครับแชร์สกรีนของ iPad ของเรานะครับที่ iPad ของผมผมก็แตะหนึ่งครั้ง แล้วเราก็แตะที่ตรงกลางเพื่อแชร์คอนเทนต์ผมก็เลือกว่าแชร์สกรีนนะฮะอันบนสุดนะครับกดปุ๊บก็จะขึ้นมาเหมือนกันว่าเราจะ start broadcast หรือเปล่าจาก iPad ของเรานะครับ ก็ให้ทุกท่านแตะคำว่า start broadcast ได้เลย หลังจากผมกด start broadcast แล้วนะครับ ก็หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ใน main พี ซี ของเรา ผมก็สามารถที่จะกลับไปที่หน้าจอของ iPad ได้ แล้วผมก็จะไปเลือกแอปพลิเคชันที่เราสามารถจะขีดเขียนได้ ผมก็กดขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะมาขีดเขียนได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับลายมือแย่หน่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้แอปอื่นๆได้ใน iPad ของเรา ถ้าเราอยากจะยกเลิกนะครับในการแชร์สกรีนของ iPad นะครับ ก็ไปที่ด้านขวาบนนะฮะ จะมีปุ่มสีแดงอยู่ข้างบน กดปุ๊บ พอจะถามว่าจะยกเลิกนะครับการ broadcast หรือเปล่า ก็โอเค stop นะครับ ที่โปรแกรม Google Meet นะครับ เราก็เข้ามาเสร็จปุ๊บ ผมก็เลือก Join Meeting ทันที สร้างห้องเสร็จนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เช็คกล้องเช็คอะไรต่างๆของเราว่าเรียบร้อยดีหรือไม่นะครับ เป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กของผมนะครับ หลังจากนั้นปิดไมค์ด้วย หลังจากนั้นเราก็ Join Meeting ทันที ปุ๊บนะครับ ผมก็จะกลับไปที่ iPad ของเรา ล็อกอินเข้าไปใน Meet ที่อยู่บน iPad นะครับ ขั้นแรกเราต้องไปหา Meeting ไอ ดี เหมือนโปรแกรมอื่นๆ ผมก็ไปที่หน้าจอหลักของเราบน พี ซี ด้านซ้ายล่างจะมีคำว่า Meeting เป็นชื่อการประชุมของท่านที่ท่านตั้งชื่อไว้นะฮะ รหัสในตรงนี้เราจะเป็น Meeting ไอ ดี ที่เราสามารถจะไปกรอกเพื่อล็อกอินจากในแอปที่อยู่ใน iPad ของเราที่แอป Meet เพื่อ launch ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เราก็เปิดกล้องได้ นี่เป็นภาพจาก iPad ของเรานะครับ แล้วเราก็กดที่ Meeting Code เราใส่โค้ดเมื่อกี้ที่เราได้จำไว้ ผมก็กรอกโค้ดเข้าไป E V K E นะครับ แล้วเราก็เลือก Join Meeting ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าอีกคนหนึ่งก็จะจอยเข้าไปสู่ห้องการประชุมแล้ว เดี๋ยวเรากลับนะไปดูที่หน้าจอหลักบน พี ซี ของเรา ตอนนี้นะครับหน้าจอบน พี ซี ของเราเราจะเห็นว่าจะมีคนที่สองโผล่เข้ามาแล้วก็คือตัวเรานั่นเองนะก็จะมีคนหนึ่งจาก Main พี ซี และอีกคนหนึ่งก็คือจาก iPad ของเรา ผมก็จะทำการแชร์สกรีนก็แตะไปที่หน้าจอ iPad ของเรา ผมก็สวิตช์กลับไปแอปนะครับของ iPad แล้วผมก็เปิดแอปที่เราใช้ Take Note กันอยู่นะฮะ เราก็สามารถที่จะทำการนะครับ ขีดเขียนนะครับ หรือว่า Sketch หรือว่าเขียนบรรยายเพิ่มเติมได้นะครับเราไม่ต้องการที่จะแชร์แล้วนะครับ เราก็ไปกดด้านขวาบนนะครับ แล้วผมก็ stop เลย ดูของ Microsoft Teams กันก็มาที่ Calendar แล้วผมก็สร้าง Meeting จากนั้นเราก็จะ Join Meeting กด Join เลย ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่การประชุมไปละเดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้าจอของ iPad ของเรานะว่าเป็นอย่างไร ไปที่หน้า iPad ของเรานะฮะเราเห็นว่าตอนนี้ใน iPad ของเราจะแจ้งว่ามี Account ของเราเนี่ย Join Meeting อยู่ กดคำว่า Join ด้านขวาบนนะฮะที่บน iPad ของเราผมกด หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะเห็นอีก Account หนึ่งที่เราเข้ามาจาก iPad นะครับก็จะไม่ได้โชว์มาด้านขวามือตรงนี้ให้เห็นเหมือนกับโปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom เนี่ยเหมือนจะเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามา login เข้ามา แต่ก็เป็นตัวเรานี่แหละ แต่ของ Teams เนี่ยจะไม่แสดงอีก Account หนึ่งที่เข้ามา แต่ว่าตอนนี้ก็ล็อกเข้ามาแล้วแหละจาก iPad ผมกลับไปที่ iPad อีกทีนึงนะฮะนี่คือหน้าจอของ iPad ผมก็จะทำการแชร์สกรีนคล้ายๆกับโปรแกรม Zoom นั่นเอง ผมก็กด สาม จุด หลังจากนั้นผมเลือกแชร์ แล้วผมก็เลือกแชร์สกรีน หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า start broadcast หลังจากที่เรากด start broadcast นะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นภาพของ iPad ของเราเองนะฮะ ผมก็จะ swipe นะครับเพื่อกลับไปที่ desktop ของ iPad ของเรา หลังจากนั้นเราก็จะเปิดแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการวาดเขียนนะครับเพื่อ short note นะครับผมก็อาจจะเขียนรูปเพิ่มเติมไปนะครับได้ นะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะยกเลิกการแชร์นะครับ ก็ให้ไปที่ขวาบนที่เป็นปุ่มสีแดงนะครับ ผมกดนะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะหยุดเพื่อการแสดงผลหรือไม่นะครับ เราก็กด stop ครับ การแชร์หน้าจอจาก iPad ใน Microsoft Teams นะครับ ถือว่าสะดวกทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกรอกนะครับ หรือจำนะครับ Meeting ไอ ดี นะฮะ เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปด้วย Account เดียวกันนะครับ จาก iPad แล้วก็สามารถที่จะแชร์สกรีนได้ค่อนข้างสะดวกทีเดียวครับ ครับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการแชร์หน้าจอ iPad ไปสู่คลาสเรียนที่เราใช้คอมพิวเตอร์หลักนะครับก็จะเห็นว่านะครับการแชร์หน้าจอ iPad นั้นไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถที่จะแชร์ด้วย Account เดียวกันได้ง่ายๆ แต่ก็มีข้อจำกัดว่าแต่ละแอปพลิเคชันนะครับก็จะไม่สามารถที่จะแสดงภาพอาจารย์ไปด้วยในเวลาเดียวกันที่ท่านแชร์สกรีนของแต่ละแอปพลิเคชันท่านจะสามารถที่จะแชร์เฉพาะสกรีนของท่านได้เท่านั้นนะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่านะครับทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ สอนออนไลน์อย่างมีความสุขแล้วก็ติดตามกลับมาพบกันอีกกับคลิปของอาจารย์แมงมุมนะครับวันนี้อาจารย์แมงมุมขอขอบคุณครับสวัสดีครับ